ส้มตำนะคะ แล้วก็ผัก อันนี้ก้อยเนื้อดิบเด้อค่ะ ก็ผักสลัดนะคะ แจ่วบอง ก้อยไม่เอาถ้วยใส่แจ่วบองเหรอลูก กำลังทอดปลานิลอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ส้มตำแอดนันตำเองค่ะ แล้วก็ทอดปลานิลนี่ โอ้ยป้าป้อง ทีหน้าทีหลังเอาเกลือโรยก่อนนะ
โรยแล้ว มันนี่แล้ว โรยแล้วค่ะ
ไม่งั้นก็แป้งก็ได้ แป้งเอ่อลูบๆแค่นั้นแหละไม่ติด
มันติดได้ไงน้ำมันก็ร้อนไม่เข้าใจมัน
ทอดปลานิลค่ะทุกคน อันนี้น้ำยาขนมจีนนะคะ ซื้อมาเมื่อวาน นี่ค่ะ ยังไม่หมดเลย ขนมจีนเขามีนะคะทุกคน อ้าว นี่ขวดอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวได้ทานข้าวค่ะทุกคน อ้าวก้อยไม่ไม่แกะไอ้นี่ให้ตูนเหรอ ไอ้ ฮะ แกะแต่ยังไม่ว่าง นี่ บ้านหลานนะคะทุกคน บ้านหลานสาวค่ะ เตรียม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องนะจ๊ะ กินแบบบ้านบ้านบ้านเอ้ยห้ามร้อง ไอ้ ค่าทิ้งสนอหลานนี่ ออกมาข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะยายส้ม สวัสดีค่ะตาเอ หลานร้องนะคะ เลยออกมาเล่นกับน้องนะคะ เล่นน้องหมา ตูนตูนมองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย อย่าอายทำไมเนี่ย มองกล้องหน่อย คนน่ารัก อืคนน่ารัก พรุ่งนี้กินอะไร พรุ่งนี้กินอะไรคะ เต๋ มากี่คนบอกด้วยบอกด้วย เดี๋ยวเตรียมกับข้าว นี่นะคะ นี่นะคะ น้อง น้องน่ารักมาก เคยเอาลูกเข้าไปเลี้ยงนะคะ ทุกคน ลูกเขาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ว่า ดื้อมาก พอกลับเดนมาร์กก็ให้พี่สาวเลี้ยง แล้วมันเอ่อไปกัดไก่เขาค่ะทุกคน นี่ก็บริเวณข้างนอกนะคะทุกคน ที่นั้นหมู่บ้าน อะไรนะผมลืมครับอ่า อ่าอันนี้ก็ลืมเหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวถามหลานให้ค่ะเดี๋ยวถามหลานให้ ก็เป็นกลางคืนนะคะตอนเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าหรือสองทุ่มคะสองทุ่มใช่ไหมไม่ได้ดูนาฬิกา อันนี้ก็ข้างนอกก็เป็นรถหลานนะคะจอดหน้าบ้าน ที่นี่ก็หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนะคะทุกคนที่แคบมาก อันนี้ก็ รถ บฮูว่ารถไฟรถเก่าค่ะ จะขายเศษเหล็กนะคะ น้อง มาดิดาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ จะขายเศษเหล็ก ประมูลค่ะเริ่มต้นเริ่มต้นอยู่หนึ่งแสน ประมูลรถค่ะ <laughs> ประมูลรถค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะตาเอมากันสามคนใช่ไหมคะจะได้เอ่อเตรียมข้าวเตรียมกับข้าวถูกเนาะค่ะ อยากกินอะไรบอกมา ไปตัดผมทิ้งเลย ผมสั้นเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตัดผมทิ้งเพิ่งตัดวันนี้ค่ะ กระบะนี่ก็มาตรฐานนะคะทุกคน กระบะของเขา ติดมากับรถนะคะทุกคนมาตรฐาน ประมูลแสนนึงค่ะ เริ่มต้นแสน ขายให้มากก็ จะ <laughs> ขายคนนั้น นาวินบัดดีนะคะ สบายดีค่ะคุณนันสบายดีค่ะ ว่าสบายดีก็เออ มา เจ็บตาอยู่สองวันนะคะตาเอตาแดงค่ะต้องหยอดตาสองวันแล้ว วันนี้ก็ ดีขึ้นค่ะวันนี้ดีขึ้น นี่ค่ะกับข้าว กินกันแบบบ้านๆนะคะทุกคน
เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาพระราชทานวางที่หน้าหีบศพ
อ่อนอ่อนลงหน่อยได้ไหมป้าเสียงโทรทัศน์
ที่จังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้า
นี่นะคะ
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ของแสบของแสบมาเด้อพี่น้อง มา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 ฝีมือแอดเองนะคะเนี่ยหลานบอกว่าแสบ ตำเองมะละกอ เด็ดลงมาจากต้นสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูมะละกอ พาไปดูมะละกอค่ะ ไป ไปกับยายปะ ไปฮือฮือฮือสองขวบแล้วนะคะสองขวบเดือน แต่โอ้โห หลายค่ะ งอแงน่าดูเลย มีคนนั่งแอบเล่นโทรศัพท์นะคะ <laughs> หลานเคยค่ะ หลานเคย หลานเคย เบิ้งค่ะพี่น้อง งามงาม พี่สุสวัสดีค่ะ งามหลาย ลูกไม่มี <coughs> นั่นเลยนะคะ ลูกนี้จะเอาไปเดนมาร์ก แต่ลูกนี้ไม่เอานะคะ เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันหนัก พี่สุค่ะ เอามะละกอไหมคะ ใครจะเอามาเอานะคะ ทุกคน ป้าไก่สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อ มีกระถินกินน้ำเด้อค่ะ มีกระถินกินกับตำบักฮุง เป็นสวนบักพร้าวเด้อค่ะ นี่เป็นสวนบักพร้าวเบิด เป็นสวนบักพร้าว เป็นโรงงาน
แม่ไม่ออกไป
อยู่บ้านล้าน เฮ้ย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  <laughs> โอ้ยหลานนี้สุดยอดค่ะ หลานนี่สุดยอดงอแงได้เรื่องอ่ะ งอแงได้เรื่องเลยอ่ะ ติดติดแม่คุณนะคะ
ติดง่ายติดง่าย
ติด ติดยายทอดปลา <laughs> แต่เอวหัวเราะอะไรมา <laughs> ทักทายกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแอดก็อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะยายส้มจ้าปากกาย
แล้วเอาลูกมะนาวลูกละแปดเป็นลูกละสิบบาท
ปากกายมะนาวอยู่เมืองไทยอยู่นครถมเลยค่ะ ลูกละสิบบาทคอยละเงืดหลาย แพงหลาย แพงหลายอีหลีโอ้ยเอา กินข้าวก้อนเพลินบ้างเหรอตัดผมสั้น ตัดผมสั้นเลยค่ะทุกคน ตัดผมสั้นสวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตายังไม่หายบวมนะคะ <laughs> ตายังไม่หายบวมนะคะ ซื้อกล้วยมาหวีนึงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆอยากกิน เห็นน่าทานมาก ดูค่ะ ลูกสวย อร่อย กล้วยน้ำว้านี่ไม่ได้กินไม่ได้กินสี่ห้าปีแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้กินสี่ห้าปีแล้ว ตัดผมสั้นเลยป้าไก่ ไปทำมาวันนี้เอ่อสิบสี่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> <laughs> สิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อุ้ยมือบัง มือบังกล้อง <laughs> สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนันนะคะ กินน้ำแหน่กล้วยน้ำว่า มามามาค่ะปลากายมาค่ะ หวานหวานปลากายโอ้ยเดี๋ยวปลากายก็ได้กลับไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยวปลากายก็ได้กลับไปกินแล้ว ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เจ็บตาเมื่อมา วันเข้าวันที่สอง ตาซ้าย มาเมื่อวานตาขวาค่ะ ซื้อยามาหยอด ดีขึ้นดีขึ้นมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณนาวิน พี่ๆเพื่อนๆรอก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อโทรศัพท์นี่ยังไปหาพี่ๆเพื่อนๆไม่ครบนะคะ รอให้แอดนันลงไปก่อนนะคะ ลงกลับบ้านก่อน เพราะว่า จะไปจะไปไล่ตามเลยค่ะ ทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะ น้องนั้นและทุกท่านหวัดดีค่ะจากพี่สุนะคะ หัวใจ love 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 ขอบคุณค่ะน้องนะจ๊ะ ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากแล้วค่ะ แต่ว่า เวลาหยอดตาแล้วก็นอนตื่นแล้วมันจะมันจะฟางอะ่ะ เหมือนมันมีเยื่อเยื่อบางๆอยู่ในตาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร แต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ น้องมานิดาก็พี่ซูหวัดดีค่ะ ขอบคุณค่ะตาเอ๋ยายส้มนะคะ สู้ๆเนี่ยหลายคนเลยหวัดดีค่ะ คุณย่าน้องคุณนะคะหวัดดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แอดแอดไม่ได้ขึ้นสองวันเนาะเมื่อวันซืนกับเมื่อวานไม่ได้ขึ้น เพราะว่า ก็ไม่อยากจะขึ้น แต่คลิปก็ยัง เปิดเป็นสาธารณะไม่ได้นะคะ คุณย่าน้องคุณก็หวัดดีจ้ามานิดา คุณย่าน้องคุณก็หวัดดีค่ะยายส้ม เอฟ ซี น้องนะจ๊ะก็คุณย่าน้องคุณไวไว น้องมานิดาก็ ย่าน้องหวัดดีค่ะ โอ้ยผัก ผักย่างามมากๆเลยค่ะน่าทานมากเลย ผักสลัดแก้วผักสลัดทุกอย่างเลยงามงามทุกต้นเลยค่ะงามทุกต้นเลย สุดยอดเลยค่ะ ยาก็หวัดดีค่ะพี่นิกรพี่สุก็ ติดด่านยาวมากค่ะน้องสาวกระโดดข้ามเลยค่ะพี่ขากระโดดข้ามมาเลยค่ะ กระโดดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆย่าก็หน้าบ้านเด้อใช่ค่ะคุณ ใช่ค่ะย่างามงามมากสะอ่อนเด้สะอ่อนพัก ป้าไก่ก็หวัดดีค่ะ เอ่อย่าคุณ มาแล้วมาแล้ว ป้าไก่ก็หวัดดีค่ะมานิดา ย่าก็หวัดหวัดดีค่ะทุกท่านนะคะพี่สุก็ป้าไก่หวัดดีค่ะหัวใจเริบๆนะคะ น้องนะจ๊ะ ผักหญ้าก็งาม เหมือนหญ้าแหละ <laughs> ผักหญ้าก็งามเหมือนหญ้าแหละ <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> คนถือผักก็งามค่ะคนถือผักก็งามงามหลายเจ้า ใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อเสื้อใส่เสื้อทางเชียงใหม่งามหลายเจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ยายส้มก็หวัดดีจ้าย่าน้องคุณ ยาก็ขอบคุณมากค่ะวาซานภัยทีมงานช่าง ขอบคุณนะคะหวัดดีค่ะหวัดดีนะคะ หวัดดีครับพี่นั้นหวัดดีค่ะ ทีมงานช่างแบบหวัดดีครับพี่สุ ทีมงานช่างก็หวัดดีครับพี่เอ่อ ใครอะร่าเหรอวะวลาวลาเอาป้าไก่นะคะป้าไก่วลาป้าไก่ พี่สุก็คุณ มณิดาหวัดดีค่ะไว้ไหว้หัวใจนะคะคุณย่าก็หัวเราะมาพี่นิกรทีมช่างก็หวัดดีครับยายส้ม แก่แล้วก็งามเจ้า ยิ่งแก่ยิ่งงามนะคะย่า น้องวนิดาก็ป้าไก่หวัดดีค่ะป้าไก่ก็หวัดดีค่ะทีมช่าง เอฟ ซี น้องนะจ๊ะก็หวัดดีไหว้ไหว้ทีมช่างนะคะ ไผ่น้อยอิตานี มีมีแค่นี้ก็อ่านบ่ทันเด้อค่ะ คนต้องสะกดก่อนค่ะ คนอ่านหนังสือบ่ออก <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คิดถึงนะ คิดถึงนะ ช่างต้อม คิดถึงค่ะ
อ้าวมา
แต่ตอนนี้ยังไปหาใครไม่ได้อีกหลายๆคนค่ะอีกหลายๆคนเลย
ตอนนี้ยังไม่เขียน
ยังค่ะป้าไก่เพิ่งตั้งวงค่ะเพิ่งเพิ่งเอาออกมาตั้งวงไว้ แต่ยังไม่ได้ทานค่ะ พี่สาวเพิ่งเรียกเมื่อกี้นี่ค่ะ มามาทุกคนวสัน นี่ค่ะ เอ้า นี่ค่ะหน้าตัวเองวสัน <laughs> นี่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะป้าไก่กินแบบอยู่ อยู่อยู่เดนมาร์กก็กิน กินส้มตำนะคะ กินส้มตำสลัด อันนี้แจ่วบองค่ะ ซื้อมานะคะ ไม่ได้ตำเอง ใบ ใบโหระพาแล้วก็ผักกาดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น จะเป็นสุกนะคะ ก้อยสุกนะคะ แล้วก็ปลานิลทอด อันนี้ก้อยขมนะคะ ทุกคน พี่สุ พี่สุบอกว่าไม่ได้กินสิบกว่าปีแล้วมาค่ะมาค่ะ อันนี้ก็ผักสลัดแก้วนะคะ ใช่ป้าไก่ เอฟ ซี ป้าไก่เยอะตอนเนี้ยแลนโหลดแลนโหลด แลนโหลดค่ะ พี่ชื่นสวัสดีค่ะ โอ้ยน่ากิน มามามาช่างมา มาเลยมาบ้านพี่เลยเลี้ยงเต็มที่ค่ะเลี้ยงเต็มที่ แสบเด้อแสบเด้อ ลูกหลานพี่สาวไปกันหมดเลยค่ะทุกคนเพราะว่าแอดนั้นขึ้นไลน์นะคะเอา โอ้ยสิบแปดนาทีแล้วเหลืออีกนาทีครึ่งเอาให้ได้ยี่สิบนาทีนะคะพี่ๆเพื่อนๆแอดนันก็จะลงแล้วค่ะ น้องมานิดาก็พี่ชื่นสวัสดีค่ะพี่ชื่นก็ป้ากายไหว้ไหว้ คุณย่าก็ให้หัวใจมานะคะพี่สุก็ทานให้อร่อยนะคะทุกท่าน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สุขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้อาจจะเป็นข้าวมื้อที่สองของวันนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาก็กิน กินประมาณตอนเที่ยง ข้าวเช้าไม่ได้กิน มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แอดนันก็ ขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอลงคลิปก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณย่าขอบคุณ น้องนะจ๊ะขอบคุณพี่สุขอบคุณพี่ชื่นขอบคุณน้องมานิดาขอบคุณเอ่อ เอ่อชื่ออะไร นินวาใช่ไหมคะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณป้าไก่ เอ่อขอบคุณยายส้มขอบ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีนะคะถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
ได้ จะได้จะได้ อยากบอก